เทคนิคการไหว้ขอพรพระปรางค์วัดอรุณ เสริมดวง 8 วันเกิด สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทคนิคการไหว้ขอพรพระปรางค์วัดอรุณราชวราราม เพื่อเสริมชะตาให้ชีวิตรุ่งโรจน์เหมือนแสงแรกของวัน ตามความเชื่อโบราณที่สืบทอดกันมาครับ ก่อนจะเริ่มเดินทางหรือทำพิธีมงคล สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือการเช็คทิศครับ ในตำราโบราณที่ยึดถือกันมากคือเรื่องทิศเทวดา ซึ่งเป็นทิศมงคล และทิศผีหลวง ซึ่งเป็นทิศต้องห้ามครับ วิธีสังเกตทิศผีหลวงแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน คือให้ดูแม่ไก่ที่กำลังกกไข่ในเล้า หากแม่ไก่หันหน้าไปทางทิศใดเพื่อระวังภัย ทิศนั้นถือเป็นทิศผีหลวงที่ควรเลี่ยงครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกเดินทาง การสู่ขอ หรือการขับรถออกจากอู่ หากต้องไปในทิศนั้นจริง ๆ ให้ใช้วิธีเลี่ยงไปทิศอื่นก่อน แล้วค่อยวกกลับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดการเตรียมของไหว้หรืออามิสบูชา และการเช็คทิศตามวันเกิดทั้ง 8 วันกันครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ทิศเทวดาของคุณอยู่ที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนทิศผีหลวงอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ในการไหว้แนะนำให้เตรียมดอกกุหลาบแดง หรือดอกไม้สีแดง บูชาด้วยธูป6ดอก เพื่อเน้นขอพรเรื่องเกียรติยศ ชื่อเสียง และอำนาจบารมีครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ ทิศเทวดาคือทิศตะวันตก และควรเลี่ยงทิศผีหลวงทางทิศตะวันออกครับ ของไหว้ที่เหมาะสมคือดอกมะลิ หรือดอกไม้สีขาวหรือเหลืองอ่อน ใช้ธูป15 ดอก เน้นขอพรเรื่องเมตตามหานิยม การเงิน และความราบรื่นในชีวิตครับ ท่านที่เกิดวันอังคาร ทิศเทวดาคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนทิศผีหลวงคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ควรบูชาด้วยดอกกุหลาบชมพู หรือดอกไม้สีชมพู ใช้ธูป8 ดอก เพื่อขอพรเรื่องชัยชนะเหนืออุปสรรคและความกล้าหาญครับ ท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ทิศเทวดาอยู่ที่ทิศใต้ และเลี่ยงทิศผีหลวงทางทิศเหนือครับ ให้ใช้ดอกบัวหลวง หรือดอกไม้สีเขียว หรือเหลือง บูชาด้วยธูป17 ดอก เน้นเรื่องการเจรจา การค้าขาย และสติปัญญาครับ ส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ทิศเทวดาและทิศผีหลวงจะใช้ตำราเดียวกับวันพุธครับ แต่ของไหว้ให้ใช้ดอกไม้สีเข้ม เช่นกล้วยไม้สีม่วงเข้ม บูชาด้วยธูป12 ดอก เพื่อขอพรเรื่องการเสี่ยงโชค ป้องกันภัย และอำนาจบารมีครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ทิศเทวดาคือทิศเหนือ และควรเลี่ยงทิศผีหลวงทางทิศใต้ครับ ของไหว้คือดอกดาวเรือง หรือดอกไม้สีส้ม ใช้ธูป19 ดอก เน้นขอความสำเร็จด้านการศึกษา และความมั่นคงในหน้าที่การงานครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ทิศเทวดาคือทิศตะวันออก และควรเลี่ยงทิศผีหลวงทางทิศตะวันตกครับ แนะนำดอกไม้สีฟ้าหรือชมพูอ่อน บูชาด้วยธูป21 ดอก เน้นขอพรเรื่องความรัก ความสุข และเสน่ห์ดึงดูดใจครับ และท่านที่เกิดวันเสาร์ ทิศเทวดาคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และควรเลี่ยงทิศผีหลวงทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ให้ใช้ดอกกล้วยไม้ หรือดอกไม้สีม่วง บูชาด้วยธูป10 ดอก เพื่อขอพรเรื่องความอดทน การพ้นจากทุกโศก และความสำเร็จในระยะยาวครับ เมื่อเตรียมของไหว้และเช็คทิศเรียบร้อยแล้ว เคล็ดลับสำคัญขณะอยู่ที่พระปรางค์วัดอรุณ คือการจุดใจก่อนจุดธูปครับ ให้เริ่มจากการตั้งจิตให้มั่นที่พระพุทธนิมิต จากนั้นทำการเดินประทักษิณหรือเดินเวียนขวารอบองค์พระปรางค์3 รอบ เพื่อเป็นการเคารพพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่เบื้องบน ช่วงเวลาที่แนะนำคือช่วงเช้าตรู่ที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้น หรือช่วงเย็นที่ทางวัดเปิดไฟส่ององค์พระปรางค์เพราะเป็นช่วงที่มีพลังงานสงบและงดงามที่สุดครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่า อามิสบูชาเป็นเพียงเปลือกนอก สิ่งที่จะทำให้พรสัมฤทธิ์ผลได้เร็วที่สุดคือ ปฏิบัติบูชา หรือการคิดดีทำดี และพูดดี เพื่อให้ชีวิตรุ่งโรจน์อย่างยั่งยืนครับ